เขาเอิ้นหยังครับนี่ครับ
อ่ะอันนี้หวะ
จ้ะ
เอเชีย เอเชีย
อีหยังเนี่ยนะอีหยังเนี่ย
อันนี้เป็นบันเป็นสถาบันสมุนไพร
สถาบันสมุนไพร
ขายอย่างแน่
หลายอย่างเข้าไปไหน
บัวหิมะบอกเราเลยบัวหิมะ
จะเชิญด้านในเลยจ้า
บัวหิมะเนี่ยเฮ็ดอย่างแน่
บัวหิมะนี่เป็นเวลาโดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกเป็นเชื้อราเป็นสะเก็ดเงินเป็นริดสีดวงทาได้
ทาได้ เหรอ แล้ว
เชิญด้านในก่อน
เอาได้ <laughs> ไม่ตอนทำบอ เราก็มาดูสถาบันสมุนไพรของ ลาวนะครับ มีอย่างแน่ครับ เขามีบรรยายบอ นี่ครับ ฮะ
ใส่กล้องบ่ได้เด้อค่ะ
บอเห็นคนขับรถก็บอกใส่ได้ตะกี้บ่ได้บอ
เข้ามาข้างในใส่บ่ได้ค่ะแต่ว่าทางนอกใส่ได้บ่เป็นหยัง
ครับขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคนสวยนะครับ ของเมืองลาวนะครับหนุ่มไทยกับสาวลาวนะครับ เป็นมีสมุนไพรอย่างแน่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องคนแนะนำข้างใน
ครับขอบคุณครับ